คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่จังหวัดตากค่ะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ตรวจติดตามการขับเคลื่อนภารกิจด้านความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายชูชีพพงไทยผู้ว่าราชการจังหวัดตากและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบเมียนมาที่บ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานบริเวณจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2อำเภอแม่สอดและรับฟังข้อมูลด้านความมั่นคงภายในระดับพื้นที่พร้อมกับตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของหมอชินเทียผู้ก่อตั้งแม่ตาวคลินิกอำเภอแม่สอดในเรื่องระบบสาธารณสุขชายแดนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน และจังหวัดตากในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เพื่อติดตามการขับเคลื่อนภารกิจด้านความมั่นคงในระดับพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งก็ได้แก่ประเด็นสัญชาติและสถานะบุคคล การเข้าถึงบริการภาครัฐของกลุ่มชาติพันธุ์ ตรวจเยี่ยมพื้นที่พักพิงชั่วคราว ผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมาค่ะ การขับเคลื่อนการดำเนินงานในการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน และประเด็นความมั่นคงอื่นๆในพื้นที่ชายแดนดังกล่าวด้วยค่ะ